同学们好，今天我们来学习中文吧。 สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาจีนของรสยานะคะในอาทิตย์นี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับสีเหมือนเดิมนะคะ แต่เราซื้อจะเปลี่ยนประโยคก็คือวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับ这是什么颜色นี่คือสีอะไรเป็นการบอกลักษณะของสีนะคะว่าเป็นสีอะไร แต่ก่อนอื่นนะคะเราก็ไปทบทวนคำศัพท์เรื่องสีกันก่อนนะคะ แล้วก็เราซื้อเพิ่มคำศัพท์เรื่องสีอีก2คำ แล้วเราก็จะไปพูดเป็นประโยคนะคะไปเริ่มกันเลยค่ะ ให้ทุกคนนะคะออกเสียงตามเราซื้อนะคะ颜色颜色แปลว่าสี红色红色สีแดง黑色黑色สีดำ黄色黄色สีเหลือง蓝色蓝色สีน้ำเงิน橙色橙色สีส้ม紫色紫色สีม่วง粉红色粉红色สีชมพู绿色绿色สีเขียว白色白色สีขาว天蓝色天蓝色สีฟ้า棕色棕色สีน้ำตาลทีนี้นะคะเราจะถามเป็นประโยคนะคะ วันนี้เราจะเปลี่ยนประโยคนะคะ โดยเราจะถามว่า这是什么颜色นี่คือสีอะไรถ้าเราซื้อถาม这是ก็แปลว่านี่คือนะคะเวลานักเรียนตอบไปดูวิธีการตอบค่ะ ถ้านักเรียนตอบนักเรียนก็ต้องตอบคำว่า这是ขึ้นก่อนนะคะ แล้วก็ต้องตามด้วยสีนะคะดูที่สีม่วง这是紫色这是紫色นี่คือสีม่วง 这是粉红色。这是粉红色 นี่คือสีชมพู 这是绿色。这是绿色 นี่คือสีเขียว 这是白色。这是白色 นี่คือสีขาว 这是天蓝色。这是天蓝色 นี่คือสีฟ้า 这是红色。这是红色 นี่คือสีแดง 这是黑色。这是黑色 นี่คือสีดำ 这是黄色。这是黄色 นี่คือสีเหลือง 这是蓝色。这是蓝色 นี่คือสีน้ำเงิน 这是橙色。这是橙色 นี่คือสีส้ม 这是棕色。这是棕色 นี่คือสีน้ำตาล วันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสีนะคะ แล้วก็การถามตอบประโยคอย่างง่ายนะคะ นักเรียนทุกคนอย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดคาบเรียนของวิชาภาษาจีนแล้วนะคะ下课同学们再见。